สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถเล็กมานำเสนอกันนะใครที่ถามหาเจ้ามิล่าเข้ามานะวันนี้เรามีมานำเสนอกันแล้วครับ นี่บางคนถามหาชอบในรถเล็กเคคาแต่ว่าไม่รู้จะ ไปหาซื้อที่ไหนนะก็ติดตามช่องเราไว้เลยนะครับนะผมเจอผมก็จะ นำมาชี้เป้าให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้อยู่ว่ามันหายากนะครับนะตามเต็นท์ทั่วไปไม่ค่อยจะมีนะผมก็จะพยายามรวบรวมมาไว้ให้ที่ช่องนี้แล้วกันนะ นี่มาดูรายละเอียดคันนี้ครับคันนี้เป็น Daihatsu Mira ครับเป็นรถปี 1996 นะ ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 69,000 บาทนะครับกับเจ้ามิล่าคันนี้นะ รายละเอียดเครื่องยนต์เป็นตัว EF ครับ 660cc Turbo นะครับ เกียร์ออโต้นะครับช่วงล่างดีครับ นี่แอร์เย็นครับเจ้าของย้ายแผงคอยล์ร้อนชุดใหม่ไปไว้ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนะทะเบียนก็พรบขาด1ปีครับสามารถต่อได้นะครับนะ นี่เล่มทะเบียนครบครับชุดโอนครบครับนะ แล้วก็ เครื่องเจ้าของนี่ยังไม่ได้แจ้ง ลงเล่มนะครับนะยังไม่ได้แจ้งลงขนส่งนะครับก็ ยังไงก็ต้องไปดูเรื่อง ใบ ซื้อขายเครื่องด้วยนะครับขอมาไว้ด้วยครับขอเลขไว้ขอใบเขามาเลยครับเวลาเราถ้าเราสนใจนะซื้อรถคันนี้มาแล้วเราก็จะได้ไปแจ้ง ลงเล่มนะครับถ้าไม่มีใบนี่ก็มันจะเป็นปัญหานะครับนะลองสอบถามเจ้าของรถดู กันก่อนด้วยนะครับว่าใบอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าไม่งั้นก็ให้เจ้าของครับ แจ้งลงเล่มให้เลยก็ได้นะตอนก่อนที่ว่าเราจะซื้อรถนะครับนะก็ตกลงกันให้ดีครับว่า ถ้าแจ้งลงเล่มแล้วขายเนี่ยจะคิดในราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แต่ว่าแจ้งมันก็ ไม่เท่าไหร่นะแจ้งราคาไม่เท่าไหร่ครับก็ให้เขาต่อภาษีต่ออะไรให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ นี่เราก็ตกลงราคากันเพราะว่าถ้าแจ้งลงเล่มแล้วภาษีต่อแล้วเนี่ย จะเท่าไหร่นะก็ลองดูลองสอบถามดูก่อนนะครับ นี่ผมก็แนะนำไว้นะครับนะสำหรับใครที่อยากจะได้เจ้าคันนี้นะผมไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับย้ำกันอีกทีนะผมเจอก็นำมาชี้เป้าให้เฉยๆนะครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่แล้วถูกใจนะรับ กับเงื่อนไขต่างๆนี้ได้ครับก็ลองดูครับ 69,000 บาทครับกับเจ้า Daihatsu Mira คันนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ